สวัสดีค่ะ ชารี ทาโร่แม่หมอมือทอง Pick a card วันนี้ มาในหัวข้อ สัตว์เลี้ยงที่เรารักและเลี้ยงดูอยู่ คิดกับเรายังไง ให้ทำใจให้ว่างนะคะ แล้วก็เลือกไพ่หนึ่งใบ ไพ่ใบที่หนึ่ง น้องที่เราเลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงของเราคิดว่าตัวเองอะค่ะเป็นเจ้าของเป็นเจ้านายเรานะคะ เป็นหัวหน้าเป็นผู้ที่มีอำนาจ เป็นคนสั่งการ จะบีบก็ตายจะไขก็รอดนะคะ เราก็เป็นเหมือนลูกไก่ในกำมือ เป็นทาสที่ซื่อสัตย์ที่รัก เป็นลูกน้อง น้องเขาก็จะรักเรานะคะ แล้วก็ปกป้องดูแลเรา ตราบใดที่เรายังดีกับน้องแล้วก็รักน้องนะคะ น้องก็จะรักเราอย่างเต็มที่แต่อย่าเผลอนะคะ อย่าเผลอไปทำอะไรให้ไม่ถูกใจ ขัดใจ น้องก็พร้อมที่จะทำโทษ มีโกรธ มีงอน หรือแสดงออกมาให้เราเห็นเลยค่ะว่าไม่พอใจหรือไม่ชอบนะ ไพ่ใบที่สองนะคะ น้องมองว่าเราเป็นคู่รัก เป็นคนรักในอดีตชาติ เป็นคนรักที่ตามหากันจนเจอ น้องมองว่าเราคือความสุข คือทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต บางครั้งน้องจะมองเราด้วยสายตาชื่นชม แสดงออกถึงความสุข แสดงความออดอ้อนเอาใจ แสดงความยินดี คือพร้อมที่จะแสดงความรักและต้องการความรักอยู่ตลอด เขารักเรามากค่ะ เหมือนเราเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเขาเลย เขามีความสุขมากที่ได้อยู่ใกล้ๆเรา ได้อยู่กับเรา ใบที่สาม น้องมองว่าตัวเองเป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่กลัวการแสดงออกนะคะ น้องรักเราแต่ไม่กล้าแสดงออก ไม่รู้จักแสดงความรัก บางครั้งจะรู้สึกว่ามันน้องมีโลกส่วนตัว หลายๆครั้งที่อยากอยู่ลำพัง อยากอยู่เอง มีแอบหลบแอบซ่อน ทำอะไรบางอย่าง จะมีความห่วงเนื้อห่วงตัวเป็นพิเศษ แต่ก็แอบมอง แอบอยากให้ใส่ใจ อยากให้ดูแล น้องจะมีความพิเศษ น้องจะมองว่าเราเป็นสมบัติ เป็นของรักของหวงของน้องนะคะ แต่ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นกับเราเท่าไหร่นะ อยากจะทนุถนอมหรืออยากจะเก็บเอาไว้มากกว่า ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ เพื่อนๆเลือกไพ่ใบไหนมั่ง แล้วมีความคิดเห็นเป็นยังไงมั่งคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ